สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเกรดระบบแอร์ อาร์ สิบสอง ให้เป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ซึ่งลูกค้าไปทำมา ไปเปลี่ยนคอม เป็นคอมหนึ่งสามสี่แล้วนะครับ แต่ว่าพวกสายน้ำยายังเป็นน้ำเป็นสาย อาร์ สิบสอง อยู่นะครับ ก็ใช้ได้ไม่นานน้ำยาก็หายนะครับ ซึ่ง แผงคอนเดนเซอร์เราก็ยังเป็นแผงอ่าทองแดงนะครับ เป็นแผงโบราณ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นแผงลายปัจจุบันใส่ให้นะครับ นี่คือ อ่า แผงแผงแอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยน ยุคปัจจุบันใส่พวกสายแอร์ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ คอม เดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคอมยังใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ผมก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมแล้วก็ อ่าเปลี่ยนสายแอร์เปลี่ยน receiver dryer แล้วก็ล้างระบบตู้แอร์แล้วก็ จะ เติมน้ำยาเข้าไปว่าจะเย็นไหมครับ ถ้าคอมยังใช้ได้ก็ ไม่ได้เสียตังค์เยอะนะครับคันนี้ผมก็จะลองคอมเดิมให้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการถอดระบบเดิมออกมาก่อนนะครับ โอเคครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ตอนแรกกะว่าจะล้างคอยเดิมตู้แอร์เดิมใส่ให้นะครับ ถอดออกมาปรากฏว่าคอยเย็นรั่วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำจะทำการเปลี่ยน คอยเย็นใหม่นะครับ เข้าไป ให้นะครับ เพราะว่า คอยเดิมรั่วนะครับ กับการอัปเกรดระบบ อาร์ สิบสอง ให้เป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ แล้วก็ Expansion Valve ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ที่เรา จะใช้ของของเดิมก็มีมอเตอร์มีเปียกมีเปียกตู้แอร์นะครับ ก็จะใส่ของเดิมให้นะครับ โอเค ส่วนตู้แอร์เราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตู้แอร์ สี่สามสอง นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแผงแอร์นะครับ ที่ผมใส่ใหม่นะครับ อันนี้คือแผงแอร์แผงคอนเดนเซอร์ แผงคอยล์ร้อนนะครับ ที่ ผมใส่ใหม่นะ จะเป็นลายลามิเนตนะครับ ที่พูดถึง เป็นลายรถรุ่นปัจจุบัน จะสามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้น ถ้าเทียบกับ รถปัจจุบันก็คือจะเป็นลายนี้หมดนะครับ โอเคครับจะก็จะทำให้ดูนะครับ กด Expansion Valve เราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ คอมแอร์ ผมใช้ลูกเดิมนะครับ ลองลูกเดิมก่อนเพราะว่าหมุนดูยังมีแรงอัดอยู่นะครับ แรงอัดน่าจะพอได้เพราะคอมเขาเปลี่ยนมาเป็นเป็นคอมหนึ่งสามสี่แล้วนะครับ ส่วนสายแอร์ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ อ่า ทุกเส้นนะครับ ก็ยกเว้นแป๊บแอร์เส้นนี้ก็ยังจะเป็นของเดิมเพราะว่าดูแล้วมันก็ ยังใช้ได้นะครับ ว่าแป๊บแอร์ยังไงก็ทนแรงดันน้ำยาน้ำยาหนึ่งสามสี่เอได้อยู่ครับ อ่า อันนี้ก็คือแผงคอยล์ร้อนที่ผมทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็สายสายแอร์นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการ อ่าประกอบตู้แอร์เข้าไปนะครับ แล้วแล้วเราก็จะเติมสารทำความเย็นเข้าไปว่า จะเป็นยังไงครับ คอมคอมลูกนี้จะใช้ได้ไหมครับ รอดูกันครับ โอเคครับ ผมก็จะทำการประกอบตู้เข้าไปนะครับ ครับผมตอนนี้ ผมก็ได้เติมสารทำความเย็นเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า คอมใช้ได้นะครับ น้ำเกาะสายความเย็นเต็มเลยนะครับ ก็ คอมลูกเดิมมากับรถนะครับ ที่ผมใช้ให้เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาเป็น คอม อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ อยู่แล้วนะครับ อ่า ฝั่ง low อยู่ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high จับไม่ได้นะครับ ต้องจับอีกทีนึง เพราะว่าจับได้ทีละเส้นนะครับ ถ้าใส่สองมันจะไม่สามารถใส่เข้าไปได้ ส่วนแผงนะครับที่ใส่เข้าไปก็ อุ่นๆนะครับ สบายดีมากครับเอามือจับ อุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อน ส่วนน้ำยาแอร์เราเติมสายปิ้งนะครับ อะไรที่เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เป็นแผงทองแดง คอยล์เย็นรั่วนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาของเดิมให้ลูกค้านะครับ ก็ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ สายใหญ่สายกลาง เปลี่ยนให้ครับ เพราะว่าเป็นสาย อาร์ สิบสอง ครับ ส่วนแป๊บเส้นนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ พอมาดูดีๆแล้วครับ ผ่านการเชื่อมการซ่อมมาแถมมัน มันบี้นะครับ น้ำยาไม่สามารถผ่านได้นะครับ ผ่านได้ก็ไม่สะดวกนะครับ ก็เลย จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ครับอ่าแป๊บเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่า มันจะอยู่กับ receiver dryer นะครับ ก็จะ ยาวไปนู่นนะครับ เส้นที่ผมเปลี่ยนให้ ก็จะโค้งเข้าไปในตู้แอร์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะ ตอนนี้สารความเย็นก็เติมไปเรียบร้อยนะ ผมก็จะพาเข้าไปดู ในห้องโดยสารนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนอุณหภูมิผมยังไม่ได้กดเปิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับ เอาไม่ติด อ๋อติดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ เข้ามาในห้องโดยสารอุณหภูมิเริ่มเย็นแล้วนะครับ เริ่มอยู่ที่สิบสี่องศานะครับ เดี๋ยวผมจะลองสักพักหนึ่งนะครับ ลองไปสักพักหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้อุณหภูมิก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นเลขห้ากับหัวนะครับ ห้า ห้าจุดหกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าจุดหก ถึงจะเป็นรถรุ่นเก่าเราก็สามารถอัปเกรดมาใช้น้ำยา หนึ่งสามสี่ ก็เย็นไม่แพ้รถใหม่นะครับ อ่า อุณหภูมิ ห้าจุดห้า ก็ถือว่า เย็นมากนะครับ เย็นมากๆเลยนะครับ ก็รถใหม่บางคันยังไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าหน้าช่องลมได้ห้าองศาหน้าคอยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ ตอนนี้ยังลดลงไปเรื่อยๆนะครับคอมคอมยังไม่ตัดนะครับ ตอนนี้ ห้าจุดสอง นะครับ รอดูว่าคอมตัดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มันตัดเร็วนิดนิดนึงนะครับว่าโอ้ตอนนี้ลงถึง สี่ สี่จุดเก้า องศานะครับ ก็เนี่ย ลง เดี๋ยวไปใหม่นะครับแป๊บนึง สี่จุด สี่จุดเก้า สี่จุดหก นะครับ มันกลับหัวนะครับ สี่จุดห้า นะครับ ความแอร์ยังไม่ตัดนะครับ ก็รอดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ สี่จุดสี่ ครับ ตอนนี้คือคอมเพรสเซอร์ตัดตัดแล้วครับ ตัดแล้ว ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับ อุณหภูมิ ก็ หลังจากการอัปเกรดระบบใหม่ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นครับ ลมแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมา ให้ดูมีกระดาษไหม พอดียังไม่มีที่วัดนะครับ แต่ว่าลมแรงมากครับนี่ไง อันนี้ได้ครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ พัดลมผมก็เปลี่ยนเป็นรอบจัดให้นะครับ เดี๋ยวจะ test พัดลมให้ดูนะครับ ว่าแรงขนาดไหนครับ เนี่ยครับ นี่ครับแรงนะครับ แรงครับพัดลม ไม่ใช่ว่ารถรุ่นเก่า แอร์แอร์ลมลมจะไม่แรงนะครับ ดูนะครับ ดูดูครับนี่ ลมพาพายุเลยครับนี่ จัดให้ใหม่อย่างแรงอย่างหนาวเลยครับแอร์ฉ่ำ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อ่าถ้ามีคลิปรุ่นรถรุ่นอื่นๆนะผมก็จะ มาทำให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ กับการ อ่าอัปเกรดแอร์ระบบ อาร์ สิบสอง ให้เป็น อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ ได้นะครับ กับ isuzu TFR รุ่นบุกเบิกของ Isuzu นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นในตำนานไปแล้วครับ ปัจจุบันแต่ก็สามารถทำให้กลับมาใช้ แอร์ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ ได้นะครับ แล้วก็เย็นด้วยครับ เย็นแบบ เย็นเย็นเทียบกับรถรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิอยู่ สี่ องศาถือว่าเย็นมากนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิป อ่าไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ยังยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปรถรุ่นอื่นๆเนี่ยผมก็จะมาทำให้ให้ดูนะครับว่าอาการแต่ละคันว่าการแก้ไขสมมติรถรุ่นเก่าเราต้องการใช้น้ำยารุ่นใหม่ได้ไหมก็ประมาณนี้ครับผมจะมาทำให้ดูนะครับก็ฝากช่องเล็กๆช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม